เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าถ้าเราไม่มีคอมพิวเตอร์ แต่ต้องการจะอัดเสียงอัดเพลงในโทรศัพท์ โดยผ่าน interface เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีสามารถทำได้ไหม และต้องมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า วันนี้ผมมีคำตอบครับ ในยุคปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น อีกทั้งภายในโทรศัพท์เรายังมีฟังก์ชันแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละท่านเลยนะครับ รวมไปถึงการทำเพลงอัดเสียงผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งในการอัดเสียงเราควรจะมีไมโครโฟนและ Audio Interface เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าการใช้ไมค์จากโทรศัพท์โดยตรงนะครับ จะมีขั้นตอนในการเชื่อมต่อยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับผม อย่างแรกเลยก็คือนี่ครับ Audio Interface นะครับผม ก็จะเป็นของ Focusrite Scarlett Solo นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ Audio Technica เอ ที สองศูนย์สองศูนย์ Condenser นะครับ จำเป็นจะต้องใช้ไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ในการจ่ายไฟนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นสาย ยู เอส บี C to Type A นะครับ ต่อมาอีกนะครับก็จะเป็นสายไมโครโฟนนะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็มีนี่ครับ หูฟังไว้มอนิเตอร์เสียงที่เราใช้ในการอัดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสายชาร์จนะครับผม อะแดปเตอร์นี่สำคัญเลยนะครับ ต้องมีวัตต์เยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น Apple Adapter ตัวนี้นะครับ เป็น Lightning to ยู เอส บี สาม พอร์ตก็จะมี Type A แล้วก็ Lightning นะครับผม และต่อมานะครับก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าไม่มีเราไม่สามารถอัดเสียงได้เลยนะครับผม แอปพลิเคชันที่ผมใช้วันนี้ก็คือ GarageBand นั่นเองครับ ใช้ฟรีใน iOS ครับผม แล้วเราก็มาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เอาอะแดปเตอร์ Lightning to ยู เอส บี สาม มาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสายชาร์จนะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อไปได้เลยครับผม โทรศัพท์ก็จะชาร์จนะครับ ต่อมานะครับก็จะเอาสาย ยู เอส บี C to Type A มานะครับผม ฝั่ง Type A เราก็เสียบเข้าอะแดปเตอร์นี้เลยครับ ส่วน Type C นะครับ เราก็ไปเสียบตรงด้านหลังของ Audio Interface นะครับ จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อให้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ จะเห็นได้ว่าไฟแสดงสถานะได้ติดแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับผม เราก็ทำการเชื่อมต่อเลยครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นไมค์ประเภทคอนเดนเซอร์นะครับ ต้องใช้ไฟ สี่สิบแปด โวลต์ในการใช้งานนะครับผม อย่าลืมกดด้วยนะครับ ก็จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ ปุ๊บ โอเค นี่ก็ถือว่าใช้งานแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เสียบหูฟัง เสียบเข้าไปตรงพอร์ตตรงนี้เลยครับ โอเค เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาเปิดแอปใช้งานกัน Check one two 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 Hello check hello hello check check เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีสัญญาณเข้าแล้วนะครับผม check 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 ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบใช้งานจริงๆกันเลยดีกว่าครับผม
ให้ฉันดูแลเธอ รักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอ เมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลให้ฉันดูแลเธอ รักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอ เมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี ให้ฉันดูแลเธอ รักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอ เมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลให้ฉันดูแลเธอ รักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอ เมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี
บอกเลยนะครับว่ามันให้เสียงที่ดีและมีคุณภาพมากกว่าการใช้ไมค์จากโทรศัพท์โดยตรงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมสำหรับการเชื่อมต่อแบบนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่อยากอัปเกรดผลงานให้มีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ cover เพลง การอัดเสียงร้อง การอัดเครื่องดนตรี หรือการทำพอดแคสต์รวมไปถึงการไลฟ์สดด้วยนะครับผมและก่อนจากกันนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ